สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Warren Comfy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มารีวิวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกุหลาบนะครับ ทุกคนมีใครหลงรักกลิ่นกุหลาบเหมือนผมบ้างไหมครับ กลิ่นกุหลาบเป็นกลิ่นที่ช่วยให้ผมผ่อนคลายขึ้นมากเลยนะครับ เหมือนกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่มีผิด กลิ่นกุหลาบนะครับ มีผลต่อระบบประสาท ช่วยทำให้เรานอนหลับ ลดการอาการใจสั่น การกระวนกระวายนะครับ ลดความเครียดความวิตกกังวลต่างๆได้ดีเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Rosenjoie นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสาร เอส แอล เอส แล้วก็ทำมาจากน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับ และไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่น แล้วก็ใส่วัตถุกันเสียด้วย ซึ่งทำให้เราปลอดภัยต่อการใช้งานอย่างมาก ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าเชอรีน สามสิบหก นะครับ เป็นแรงบันดาลมาจากสาว สวยหวาน ชอบสีชมพู ชอบขนมคัพเค้กนะครับ และก็ชอบฟังเพลงคลาสสิกด้วย น่าจะเป็นคนที่ดูเข้าถึงง่ายร่าเริงนะครับ ชอบดูหนังแนว romantic comedy นะครับ หัวเราะง่ายนะครับ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆที่ใช้กลิ่นนี้นะครับ ก็อาจจะได้แบบมีจินตนาการถึง character ของผู้หญิงคนนี้นะครับ ในวันที่เราเหนื่อยๆนะครับ ผมก็มักจะเอ่ออาบน้ำด้วยเจลอาบน้ำหอมๆนะครับ ร่วมกับการดื่มไวน์เล็กน้อยนะครับ เพื่อความผ่อนคลายในวันนั้นๆมาก เรามาดูที่บรรจุภัณฑ์และก็เนื้อผลิตภัณฑ์กันนะครับ บรรจุภัณฑ์พลาสติกสีแดงนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นัก ผมว่าสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบแนวนี้เท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเป็นตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเจลใส ใสๆเลยไม่มีสีนะครับ เมื่อเราใช้น้ำลูบเข้าไปนะครับ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดฟองนะครับ ในในภาพอาจจะยังไม่เกิดฟอง ผมอาจจะใช้น้ำน้อยไปหน่อย เดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยๆเติมน้ำและทุกคนจะเห็นว่าฟองมันจะค่อยๆเกิดนะครับ ทุกคนสังเกตได้เห็นไหมครับว่าเกิดฟอง ใครที่ชอบเอ่อเจลอาบน้ำที่มีฟองสักหน่อยนึงน่าจะชอบนะครับ เชอรีนนะครับ เขาได้นำเอาลูกแพรนะครับ แล้วก็ลิ้นจี่นะครับ มาผสมกับกุหลาบ ทำให้กุหลาบออกเป็นกุหลาบสีชมพู เมื่อใช้แล้วก็จะรู้สึกสดชื่น เหมือนแบบเป็นกุหลาบ fresh ๆที่ดูไม่ deep นะครับ ดูเป็นคนสดใสร่าเริงอย่างที่เขาว่าจริงๆครับ base ของกลิ่นจะมีน้ำผึ้งและก็มัสอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ติดผิวเป็นอย่างมากเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ มาในปริมาณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ สำหรับผมถ้าให้คะแนนผมคงจะให้สัก แปด เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูง แต่ว่าเขาก็ทำมาจากน้ำมันกุหลาบ ที่มันสกัดมาจากกุหลาบแท้ๆจริงๆนะ สำหรับทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงครับ